สบัยดีทุกคนสบายดีพีพีทุกคนเด้อยินดีตอนทับเข้าซ่ยิงมาน้อยสาวล้วสบัสดีตอนสวยวันอาทิตย์เด้อพีพีซีไปคือเมื่อคืนนี่เป็นวันเสาร์พีพีซีพากันไปหาหอยสามเวยน้องไอตูอ้ายเฮาแล้วก็เฮาพีพีซีไปหาหอยพอได้แบบมาต้มือวได้หลายตัวเลยเนาะขู่น่อยอสี่หันทัวเกือบเต็มนี่พี่ี มาต้มเบิง์ละป้ามีตะนวยแบบตุยย้ยง่ๆเลยอันนี้ข้าต้มอ,อันนั้นแน่ข้าต้มดนแน่กนเลยว่าคนอยากเวบแต่ว่าท่นต้มแบบว่าสุปพอดีฮะนะมันอาจจะแบบอันนั้นมันจะพอดีแต่ว่าอันนี้ละน้อยต้มดนเกินไปแน่นี้จะประมาณนี้เลยค่ะหน่เมืม่อน,นี้สมาเห็ดก้อยต้มจนร้อนเปื่อยข้าต้มแบบสุกเกินไปพอดีนะโบเป็นยัง เห็ดก้อยกินกับผู้ดีแซ่บเห็ดก้อยหอยกินไหวยทิพซีบัน้กินโดนละก้อยหอยนีน่นะหายเนียทันทีเอาหอยอยู่อ่างนะมาก้อยมันก็แบบจังไดรู้เลยเนาะพวามันหนวยอ่ะมันหนวยน้อยพูดนี่ละน,น้อยได้มาแล้วไดมากินก้อยหอยละเสียเซบแซ่ในส่วนแบบบริ้กินโดน เมื่อวานนี่ไปยอสะดุ้งตากแดดแล้วล้านแขนเสืออยอแขนกำเลยพี่มซิมันเอาน้าเนี่ยตรงในล้านแขนแขนกำเลย หลังจากที่ไปโยกระดุงแล้วแต่ว่าเมื่อยเติบพวัวโยกระดุงยางน้ำหนต้มมันเีน่พวกเจ้าเสงให้บริป้าดีโดูขันมันถือ่อยเจตั้งไหนทีบซีคือสิบโบเห็นเนาะอยู่กล้องเมื่อกี้อะแต่ว่าได้ยินเสียงกันวะน่าจจโบเห็นป้าดีโดู พิ่นโดดลงมาแต่เคาน์เตอร์เรามาใส่นบนหนังไฟนะเงินครัวนะแล้วมันเป็นแบบสิวันนักหน่ออันนี้นะคือซีเดี๋ยวซีๆๆให้เบิรงไปอันนี้นะมันอยู่เตาไฟเพิ่นโดดลงมาแล้วเพิ่นเหยียบอันนั้นดีดขึ้นเทงทับเพิ่อนหรอบอใครเดียวม,มาถือเฮางกินี่เป็นนักหน่อยะ ดื้อแห้งไปซะแหละจะคว้างหัวเสร็จแล้วบางทีในทีมซีลืมลืมคำว่าจริงคาเบิ่งแมวแมวเห็ดยังกับโมแต่น่าลืมคำว่าจริเงเลยอ๋อว้าวฮาวาลังเสรที่เฮายโยอกระดุ้งแล้วนะการทีว่าเมืย์เติบได้คว้าพื้นที่เขาไปโอ,ยอ,ยอขีต้ตุมเขียง,งนะขี้ตุมเลิกน้าผนันบนได้เลิกดอก ตบเลิกเลกเพียงก็ยังาายว่าใครพ่าถึงขั้นว่าเพียงในแบบผู้หยยบยายบงาธรรมดาแกยังาายว่าใครในทีมสีแอะแบบลมยางที่ดีเลยลมจุดแบบหอดขาดตัวยงางโซชิโนกระดุกง่งายแบบบอลบอลในป้าใน่ยขนาดเลยแต่อยากลองลองไปนา้าบวชไดอ่นั้นกันปะไดก็เรียกว่าบวชได้จากนั้นการเทากัไปหาแมงเคงต่อไปกับอาหาแมงเค้งล้วกัน มาเห็ดแจวกินเมื่อที่ตั้งใจไปหาเมงเคนะพีพีซีตั้งใจไปแบบบริษทถ่ายคลิปตั้งใจไปหาหได้วันื่อเขาตั้งใจไปแบบถ่ายคลิปโปได้ได้ตัวเดียวเมื่อคืนก็คือได้38ตัวมาเจวใส่เห็ดเห็ดใหญ่ๆนะ<ๆ>พีพีซีซ็สองดอกป้าแซ่บขนาดเลยกินขา้าวแล้วหักนกลัพากันไปอังโต้การหอยซ้ำน้องแหละล ไปถกขายอยู่ที่ตัวมีกลับมาสิบโมงยังเมื่ยมอยเติบเติบมันคือเนี้ยจนเราแบบอาบน้ำแล้วหลับตัวแต่กระบุกูเลยตองเาเพียเพียแหงเลยม่นคือเนี้ยหลับแบบโง่หลับแบบสนิทเลยเกล้วยจะได้หลายเติบอยู่ด้คัว Sí, bueno, en el carimbar era todo, ตอนนี้มันเขาเอาหอยไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเห็บซีพักฟ้าไว้สิมาซวยบหมักปีเมื่อนี้ล่ะน้อยไปพ่อมีดเข่าเ,เห็บซีเฮ็ดลาบไก่เมื่อวานนี่นะหมักปีนะโซอยอยากที่ยากว่าคิดว่ามันเป็นน้ำหมักปีเนี่ยโบ้เมทแทมีดบกเข่าตัวนี้เข้าเข่าตัวนี้นะโซยง่ายตัวนี้ก็จะเป็นหมักปีทียางเตงแต่เหลือลาบไก่วานี้แล้วเขาใส่ตะครึ่งนึงตะว่าก้อยหอยนี่ เอสไซไลน์เนี่ยเสียงรถตุ๊กตอกมาแต่ไหนเนี่ยชือ่ออะไรครับเราไม่รู้จักเลย รู้สึกว่าใครกวนวานิวานินานเห็ดลาบไก่โอ้ยซอยอยังไหนกับบ่อแข่งเลยเออไปโทษบักกีคนไหนบอได้โทษอันบอได้โทษนี่แต่ ไปก้านหอยเมื่อคืนนี่หันตัวหมากวานญงสังก้กระซิได้หลายอย่าิซีมันมีหมาตัวหนึ่งนะตัวสีขาวคซีซื้อดอนนะเขาตั้งซื้อให้ลงไปเล่นหอยทันิ่นจะจับอยู่น้ำหย่าน้ำผักตบเนาะแต่ว่าคันคนเป็นเห่งหน้าเมียงแล้วเป็นจั้นะจะตกลงตัวหมาไปเลียนออกก่อนไปเบิ่งคลิปเฮาเมื่อคืนนี้ก็น่าจะเห็นแหละคลิปเฮาเอาลงนะ เรียนเทเรียนมาเล่น,หลน,ละ,ลนละหอยตกเฮียที่เบอร์เลสบปีก็จะเสียบขนาดเลยก็มขาวก็มางาม นางยิงย่งใหู่ไม่รู้ว่าเจ็บเอวมันได้ยืดบบเด้าต่างมานั่งสับโเห็นต่างยูฟซีจะไปสุดอ๋ออยู่ถึงคุณแมนบอกตัวเองเลยเป็นคนเอาไว้นะว,ว่าล่างเหนินเมื่อวานนี้ล่างเหนินซอยหาต่างขึ้นน้อยถึงเสื้อตัวเองแล้วก็ซร้อยเองมานั่นนหะเมียนเองสรอกเอง คนเรวนกับตัวเองแต่ละมือเนี่ยคิดลืมคิดลืมนะพี่ซี่จะเป็น,นยังไงกาสมุดขุดไปว่าสิไปถามนะถามนี้นะแม่นะลมแม่นะยาไปห่อแม่แล้วลืมแล้วียกว่า,าป่านผู้เถ่าเถ่าระบบอะเสาร์สองปีนี้เถ่าระบบเดือนแปดกับเสาร์อสองแล้วได้นังเนาะเสาร์อสองหรือเสาร์สามเนาะ ขึ้นไปยังคิดดื้ออันเพราะว่าพันดีดบางที่เนี่ยหันยอนอ่นแนวติดเป็นวันติดทองวันเดียวีสเลยแล้วนี่แนวติดเป็นวันติดทองเพิ่นแล้วพันดีดมันติดขนเพิ่นห,หร,หรอเปล่าบุคคแนวออกห้างซะใคเห็นว่ากินแล้วก่อนเด้อบุอยากไปจับเจ้า าต่อด้วยกันซอยหอยปลาหูเสือคลิปนี้มีแต่ซอยกับซอยซอยหอยซอยมะเผ็ดซอยมะปีซอยหอย่นซอยเบิดคลิปเลยคลิปนี้นะนเขาคอยขนาดเลยจะซีมมาต้มเกลือยเลยเดี๋ยวขอซีมหน่อยอันตุต้ยนี่เลยจ้ะมีพี่อฟซีคนนึงคนอันท่วงเล็บละน้อยว่าเหตุห่านใด นั่นก็คือเล็บทาตั้งแต่ปีใหม่ลองเบิงลองเบิงแล้วแบบน,นี้อยากทาอยากลืบอ,ออกแต่ว่าบบมีเวลาไปซื้อน้ำยานะพี่ชีชลืบตั้งแต่มื่อปีใหม่คนละเพราะว่ามันสีแบบเป็นอันตรายพอดเป็นปกก้าเดมือพาแถนเบิงเพื่อจะเป็นสีส้มนี่เกือบสามบักเพ็ดเลยนี่นะสีเล็บแล้วน้อยนะแต่ว่าอันโบได้ลืบจนว่าจางออกชีบดแล้วนี่นะ บริเวอยู้านอยู่ที่ละน้อยท่าเอกท่าเบื้องเดียวอีเด่ะสิบตาลีบดีไม่ค่ะบริสุทธซ์ใ่อยู่บ้านเหมือนเดิมเสียงอืม้มอายไปนันบ่อยเฮาบุก้อยเบิดเพล่ะ จงไว้ให้ต้มอ,อันต้มต้มเจลแน่จงไว้เพิ่นหน่อยนึงประมาณซาวหน่วยต้มร้อยแล้วมีแต่ว่าให้่นมันจีนจ้ำเจลกิเนเพิ่นโบมากกิ่ก้อยเป็นไงกวาโบมักผักมักแบบต้มจ้ำเจล ต้มโบดุลนี่น้องสีหยาบอยู่นอันนี้ก็คือหอยเขาเลี้ยงอยู่อ่างตัวหอยอยู่อ่างค่ะเขาต้มประมาณสิบนาทีในมือและะ้วนะให้กินกับตักบกระปุนเฮ้ยพลอยโอ้ตัวนี้หั่นวยหญ่คั่นต้มต่สิบนาทีนี่คือสิบโป่สิบเมา เตอบแล้วนี่ประมาณ3มจาะมเดลแนวเห็นบะับป,ป,ปีว่าม่นยังไงนี่แซกปีหลายส e ิหอยหอยกระลาย,ยูย่ก้อยหอยหก้อยใจไข่เพม่งไลยแต่ว่าจะเปรี่ิวใส่ไข่หอยแล้วเป็นกลนมาไขา่กะนะั ที S <S like ่ทา้ไหนไหมที่เป็นขาตั้งเอาไม้สิดีเลยจ้ะและนี่เอมาสิเอาผิสัจะได้นึ่ไม่เป็นไเ้ นะ่เะะ่าอยูวลสว้องสันในตอวนี้นสวยแห้งบได้เพราะว่าเขาตากกล้องบอเดียวกันเออไเห็นอะไรเอาเมวันมาติดกองเลยโอ้ยหาเลหานั่นแหละมากินทายแล้วกัน คน,นเต้ลอกุูเพือออ่อเลี้ยือตายแบบนั้นฮะลอกข้าวไปเลยชะมองต้นเต่าลด้กินกะลิงหลอกหลอกมามอน่แกเพียบเม่มาฟซีเขาจะมาเริ่มผลเลย ตะโกนถือโอ้ลายบลอกอก้อยอะไรอยู่ดไม่ไรเคื่อประดับดูกคงเลยเขาบอกเซามิอยู่ดิเอาะของประดับเนี่ยนะะจะเรากอีกเนยรเคออากาศไปอยู่ในหอยเี ขันคนจับกล้องดิบกันเถอะนี่ขั้วอันนี้เน้นล้นตรงนี้นะข,ขั้วเขียวเข่าเขียวโวยพ่กโ,โอ้ขั้วก็แรงกว่า,ขขวาไหนสองบ่วงมาใส่ช่งงวงช่วงดีกว่าเหมายว่าเอาบ่วงสองบ่วงมาแล้วเอาเกตกับหอมมาใส่ ดึงได้เลยเด่นเมินเราคนเดนมาเนาะไอเขาได้หนึ่งวงหนึ่งเลยจะบังาจะขวดจะบาดนะแวก็ซีมวงกลซีบจะบังหน้า,า,า,าแล้วก็ซีมมนแล้วมันคนงไ<อ>ม่ต้องสร้างไอเขาต้องแบบส่ง,งนะเฮือแห้งตัวนี้เนาะโอ้เฮือแห้งอีกล เบือ่อไปต้มมั้ยเขี้ยอยู่ในข้าวเพื่อหอมเลยเนาะเอาหอมใจใส่ปีเลยบอกเย็นี่ก่อนปีใส่ครื่องนึงที่บอกอืมโอเคอันน่าจะทุงอย่างวะสวัสดีค่ะ เอาหอยลีละบักปีนั่นน่ะเนาะยาฟ้าวปักปีหลานเสียไปเลยไม่กินข้าว่ะไม่กินกินข้าวนเมี่ยงนี่เนทงหู่ยสองเงินกว่าคอยจิจับเจ้าได้วนเนาะเจ้ากระแกบไปเนาะแซบ่ากะแซบว่ อหออนไลายบ่อนี่แล้วพอดีงามพอดีอร่อยอืมเยี่ยสิก้อยหอยฟีมือละน้อยเนื้อแห้งเอื้อยอ้ายนำไปหาน้ำกันคืนนี้แซ่บบ่อ เฟซีกินข้าวน้ำกันก้อยหอยเดไม่เินอย่างสองถ้วยสถ้วยสามถ้วยกับของ่อยนี่อ๋อไม่เป็นอ่างาน้อมามากี่อามาเลยเบอรไอ้เหอ่ะตามที่เขาว่าอยู่ในคลิปเอาไปเนี่จับไปเลยเป็นบุาหอม ไจกินได้บักไจกินได้หอแล้วบักปีนั้นบักลายแล้วมันไจ่กินแ้วหอย,หอยบูมักผักอัลมาบักปีี่แซ่บนี่กใไล้บักใสกับ ไม่แล้วล่อนอ,อ่ยทำนเ่มเพมีน้องเพืออ่อคนเดียว งาไปกินอะไรไวนาช่ยสอนแม่บอกอิ่มละน้อยแมบอกอิ่มอะไรกินบักอะไรไม่ได้ยังหรือดูไผ่ได้กกี่ลายก็มึงจะงมูบอ่ะอ้ายมือแน่นอนเพราะว่าอันก้อยหอยนี่เขาแบ่งซ้ำกันเบิร์ดทุกคนได้ซ้ำนี่เบิร์ดลาบันนี่เพิ่นกินอันหอยต้ม

สรุป้ยงทีหลังของเจะกิงเหมือนกันนะแดงน้องสดำะถูกชดติดจนบ้างมนจสิดกบตามยิงผสมบูนคั้งนี้จะสีแหย่สอดำซีฟเสียไปพอดีมือมีตัดมามีตัดกลับไปสโตร์นะครับก็เลยว่าแ่งให้สโตรสามกับสดำเจ็ด เอากระดาษรสักเอาินึงจริงนึงเดาของสดงิงเอสดกนึงต้นต้นกพร้อม่อะต้นงแแงก็ได้อทุกหลายนะกาษาแบบระดี่ว่าเนาะอ้ยเนาะตะง่งนี่ เอาเข้ามาส่งคอคอเป็นอาสาฝาวันสวนให้ตนไหนเอื้อยขึ้นมาเขาก็สชิขึ้นมาแต่ว่าสิขึ้นเมื่อตัดคลิปก่อนพี่บซีลงเมื่อตัดคลิปลงก่อนแลว้วค่อยสิ้นมาต่อเอาก้อยหอยมาส่งนี่ปลาว่น,นี่แหละหอยเลย าบรรยากาศน้ำสวยหนึ่งโมงครึ่งบอน่ครึ่งหลจะประมาณเซาเานาทีอาบน้ำเงีนยมาเราววันนี้นะทรงหอเข่าแล้วล่ะน้อยมาแวะเบิงเห็ดปวกอยู่ปลาเห็ดสีมาเช่อมกไฟแล้วเข่ามานี่นะ นี่มาเจอบักไฟอันแบบเปลี่ยนยู่อันนั้นเพียบซีซิมมันก่อนคันน้องหวานแล้วค่อยเสียเอาต่สร้างขนาดเปลี่ยนแบบโอ้ยอืมอืมแซ่บอ,ร,นะอร่อยมากบุษมีลายเปลี่ยนกับเปลี่ยนยู่อันนั้นเป็ีนตส่สังขนาดตัวน,นี้นเอา เป็นอยนยแบบถึกดินเลยนะต้นนี้มันหากระหินต้นนี้ต้นมาไฟต้นนี้ถือว่าพานเพปซีแซบละน้อยเอาไปสองพั่วสามพั่วยังอยู่หันมาทางนี้ละน้อยเจออีกโอ้ตัวนี้หลายแหงซีซีเลย เฮฟซีไฟล์้วนๆเดี๋ยวเราตีมนก่อนว่าขั้นหวานแล้วค่อยเอาขั้นเบาหวานกับเบาอืมอืมแซ่บ